สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีหวยฝันมาเล่าเหมือนเดิม วันนี้วันที่ 27 มีนาคม 2564 ตอนนี้เป็นเวลา ตี 4 กว่า ก็เข้าวันที่ 27 แล้วนะ ก็เดี๋ยวพอทุกคนตื่นมาก็ได้ดูตอนเช้าพอดี เพราะว่าฝ่าจะอัดคลิปฝ่าจะอัปโหลด แล้วก็ทำปกอะไรเงี้ย ก็น่าจะประมาณตี 5นะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ บางขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันเป็นวิทยาทานนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางในการตัดสินใจ ก็แล้วแต่ทุกท่านว่าจะเลือกซื้อเลขไหนชอบฝันไหนนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันที่ 25 เขาบอกว่าย่าฝันนะ ฝันว่ามีเงินตกมาใส่บ่า 300 บาท ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 26 ฝันว่าคนที่รู้จักบอกว่าหวยออก 300 เราถามว่า 2 ตัวออกอะไร เขาบอกว่า 27 เราก็คิดเบอร์อะไรออก 300 2 ตัวก็ไม่ถูกไม่เฉียดที่ซื้อไว้เลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 26 ฝันว่าตีไข่ 3 ฟอง ออกมาเป็นเด็กน้อย 2 ฟอง อีกฟองหนึ่งเป็นจิ้งจก เด็กเนี่ยไม่ 1 ก็ 3 จิ้งจกเนี่ย 7 อันนี้ทุกคนตีเอาเองนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่า กดแทงเลขในเว็บเลข 13 ทั้งบนทั้งล่างตัวละ100 เขาบอกว่าตัวเลขเป็นสีแดงเลย 13 ต่อมาผู้ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายนะ ฝันว่ามีตังในกระเป๋า 300 แต่เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยมีเงินอยู่ 100 แล้วเพื่อนทำเงินหาย แต่โทษว่าเราเอาไปวิ่งไล่ตีเรา ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 ฝันว่าเขามาส่งของเก็บเงินปลายทาง 530 บาท แต่ไม่มีตังสักบาท เลยบอกพี่ว่าขอยืมเงินก่อน 530 เขาบอกว่าพี่ให้เงินมาเป็นแบงค์ร้อย 3 หรือ 4 ใบจำไม่ได้ แล้วก็มีแบงค์ 20 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 25 เขาบอกว่าฝันเห็นลอตเตอรี่ลงท้ายด้วยเลข 16 เป็นปึกๆ ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 26 ฝันว่ามีคนให้หยิบเลข 698 อันนี้ปังจะบอกทุกคนว่าปังลืมไปซื้อปากกา ที่บอกทุกคนว่าปังจะไปซื้อปังลืมนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็อาจจะมองไม่ค่อยชัดมัวมัวหน่อย ปังตื่นขึ้นมาปุ๊บปังก็ทำงานลืมทุกทีเลยอะ ว่าจะซื้ออะไรจะทำอะไรเงี้ย อ้าว ต้องใช้สายตาที่แม่นยำในการอ่านนะคะ อ้าวแคปเก็บไว้นะคะวันนี้ปังเล่าแค่4แผ่นเนาะปังจะเขียนต่อนั่นแหละแต่ว่าปังปวดแขน แคปแล้วนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่26ฝันว่าอยู่บ้านนอกแล้วเจอกับพี่สาวที่เสียไปแล้ว เขาเอาใบหวยมาให้แล้วก็ยิ้ม เราเอาใบหวยไปดู คือเป็นหวยที่เราเนี่ยซื้อไว้1001ตัวละพัน เราถามว่าหวยออกอะไร พี่สาวบอกว่า10เราดีใจมาก เราถูกหวยตัวละพันถามพี่สาวว่าจริงเหรอ ออกเลขนี้จริงไหม พี่สาวยิ้มพยักหน้า แล้วบอกว่าเกิดมายังไม่เคยถูกหวยตัวละพันเลย มีคนถามเราว่าเคยพูดอะไรไว้ไหมถึงได้ถูกหวยเยอะขนาดนี้ เราบอกว่า อธิษฐานตลอดว่าถ้ามีโชคจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรพ่อแล้วก็ญาติที่เสียไปเขาบอกว่าฝันกลางวันตอนบ่าย 2นะคะ พี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้วบอกนะ10ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่26ฝันว่าแมวออกลูก5ตัว ที่บ้านเลขที่10ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่25ฝันว่าไปสั่งซื้อกระท้อนกับลุงแปลกหน้า10กิโล ถามแกว่าโลละเท่าไหร่แกบอกว่าโลละ41หรือ43นี่แหละเขาบอกเขาไม่แน่ใจ เราเลยเดินไปบอกแฟนว่าสั่งกระท้อนไว้เอาตังค์ให้ลุงด้วย380บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่25ฝันว่ามีคนชุมนุมกันเรื่องหวยมีเจ้ามือขายหวยเนี่ยเต็มไปหมด เราซื้อ27กับ28ซื้อวินาทีสุดท้ายหวยออกพอดีคนเฮลั่นเลขออกแล้ว29มีใครถูกไหม เราไม่ถูกโมโหใหญ่เลยตบบ้องหูแม่ค้าหวยอย่างแรง เก่งมากนะ ถึงขนาดตบบ้องหูแม่ค้าหวย อ้าวแคปไว้นะคะ แคปแล้วเด้อ เก็บแล้วนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่26ฝันว่ามีเสียงผู้หญิงแก่ เรียกให้เราดูแล้วเลขก็ลอยมา149แล้วก็110ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่26ฝันว่าปวดฉี่มากเดินไปห้องน้ำสาธารณะ มีหลายห้องแต่ว่าไม่ว่างคนรอคิวยาว ฉี่ก็เริ่มเล็ดออกมาทีละหน่อย วิ่งไปมาเจอห้องน้ำเบอร์ 51/6 ว่างอยู่ห้องหนึ่ง รีบเข้าปล่อยเต็มที่แต่ฉี่ไม่สุดสักที ฝันต่อมาผู้ชายฝันวันที่25ฝันเห็นไฟที่เป็นถ่านแดงๆแล้วมีตัวเลขออกมาจากกองไฟตัวแรก4ตัวต่อมา2แล้วก็ออกมาอีก3ตัว113ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่25ฝันเห็นรถป้าข้างบ้าน โดนเขามาขับเดินหน้าไปเบียดกับฝาบ้าน รถป้าโครงหลังคาหน้าฉีกขาดทะเบียนรถ7406ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่25ฝันว่าขับรถตัวเองเนี่ยไปจอดหน้าบ้านญาติและไปถูบ้านให้เขา บ้านเลขที่ญาตินะคะ 41/1 โอ้ยยุงกัด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่25ฝันว่าคนที่เสียไปแล้วเนี่ยมาบอกหวย414ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่25ฝันเห็นลอตเตอรี่200 000เห็นว่าแปลกดีก็เลยซื้อ ฝันไหนไปหวยรายวันมั่งปังไม่รู้นะ อันนี้จะเป็นฝันของวันที่25กับวันที่26นะคะ2วัน แคปไว้เด้อ มันยังไม่ได้เก็งหวยเลย ทำงาน ยังไม่ได้นอนด้วย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่26ฝันว่าลวกหมูในตะกร้อลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเอามาหั่นครึ่ง หั่นเสร็จร้องอ้าว เขาบอกว่าเขาเห็นเลขซ้อนกันบนล่างเลข38ตัวสีแดงนะ สองแถวอะ ซ้อนกันอะ38กับ38เขาเลยเอาไปวางในชาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่26ฝันว่าเพื่อนขับรถให้เรานั่งแล้วเบรกไม่อยู่ เพื่อนเลยปล่อยทิ้งแล้วรถเนี่ยไหลลงไปถนน เรามาดูแล้วไม่เจอรถสักพักกลับมาดูใหม่ มีคนบอกว่ารถเราเนี่ยไหลเข้าบ้านหลังใหญ่ๆซ้ายมือ ลองเข้าไปดูสิ เราเข้าไปดูไม่เจอรถ เจ้าของบ้านบอกว่าคนที่บ้านขับไปเลือกซื้อวัว เราทะเลาะกับเจ้าของบ้านบอกว่า รถหายมาแบบเนี้ย เอาของคนอื่นไปขับได้ไงต้องรอเจ้าของเขามาเอาสิ เราตามไปเจอรถทะเลาะกับคนที่เอารถมาใหญ่เลย ว่าเอาของเรามาขับได้ไงทะเบียนรถ2744ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่26ฝันว่าขี่รถเครื่องของลุง เอาของไปให้เพื่อน แล้วล้อหลุดทะเบียนรถลุง732ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่24ฝันว่าที่บ้านพาไปไหว้พระแล้วแม่ก็เรียกเราไปดูที่เสี่ยงเซียมซีไม้เซียมซีสีแดงแม่เสี่ยงได้เลข14มันก็มีตัวเลขหลากหลายนะอันนี้แคปไปก่อน capture จ้า มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะว่า โทษตัวเองอะ ลืมออกไปซื้อปากกาตื่นมาปุ๊บก็ ทำแต่งานทำแต่งาน กินข้าววันละมื้อนะ ต้องลุยงานมากเลย บางทีก็เต็มที่กับงานมากเกินไป คนฝัน ไอ้ฝันดีๆงวดที่แล้วยังไม่ออกเลยนะ งวดที่แล้วฝันดีๆเลขอะไรอะ15กับอะไร67ไหม งวดนี้ก็มีเลขใหม่มาอีกงวดที่แล้วยังไม่ออกเลย งวดที่แล้วแปลกมาก แทบจะไม่มีฝันไหนเข้าเลย422คือไม่มีเลยมี42แต่422ไม่มีเลย งวดนี้ตัวเลขที่เห็นจะเป็นพวก10 13 14 15 15แล้วก็30เลข1221ดังอาจจะเป็น13ก็ได้ ก็แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปพิจารณาซื้อเอานะคะปังก็มาเล่าให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยว ปังต้องไป ต่างจังหวัดอีกเดี๋ยวคงไม่ได้นอนน่าจะไปนอนบนรถก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็รับชมคลิปของปานะคะก็หวังว่างวดนี้ อาจจะมีดวงถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะคะ ก็สู้ๆกันไป มันต้องมีสักวันที่เป็นของเรานะก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ